เมื่อพูดถึงเรื่องการที่เราจะส่งค่านะครับ จาก main dart นะครับไปที่ new screen นะครับ dart บ้างนะ ก็ ปกตินะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราส่งค่าโดยการใช้นะครับ constructor ใช่ไหมวิธีการที่เราใช้ route แบบดั้งเดิมนะฮะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องใช้ constructor แล้วนะฮะเราสามารถส่งค่ามา ตรงนี้เนี่ย ตรงที่เป็น route name ตรงนี้นะครับ push name เนี่ย เราสามารถส่งค่ามาโดยการนะครับเพิ่มนะครับ argument นะครับเข้าไปได้แบบนี้ นะครับ argument ตรงนี้นะครับเราจะส่งค่าเป็น data type เป็นอะไรก็ได้เหมือนกันนะฮะเป็น map เป็น list เป็น string ได้หมดเลยนะฮะก็ สมมุติว่าเป็น map แล้วกันเพราะว่ามันซับซ้อนนะฮะเดี๋ยวจะเข้าถึงค่าภายในให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ key นะครับเป็น string นะครับตั้งชื่อว่า title แล้วก็ value นะครับก็เป็น hello world เราส่ง map ตัวนี้ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ โดยใช้ argument นะครับตรงนี้ โอเคครับ ก็การรับค่าเราจะไม่รับผ่านตัวที่เป็น constructor แล้วนะ เราจะนะครับ มาที่ตรงนี้ฮะตรง นี่ ตัวนี้นะครับ ผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ เป็น final นะครับ แล้วก็ตามด้วย value แล้วกันนะฮะ ตั้งชื่อว่า value นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะใช้นะครับสิ่งที่ว่านะครับ modal route นะฮะ modal route เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ of context dot นะครับ setting นะครับตามด้วย argument นะฮะ setting argument เนี่ย argument ก็คืออ้างอิงถึงตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับ เพิ่มนะครับ as นะครับ ตามด้วย data type ได้ด้วยนะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ data type คือ map นะฮะ map ที่มี key เป็น string และ value เป็น string นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยว่า map นะฮะ string นะครับ แล้วก็ string โอเคนะครับ แต่สังเกตนะครับว่า เนื่องจากว่านะครับ modal route context ตรงนี้เนี่ย ต้องการนะครับใช้ context นะครับ ซึ่ง context เนี่ยมันจะเรียกใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ภายใต้ build ใช่ไหม แปลว่านะครับเราต้องนำในส่วนนี้มา ไว้ตรงนี้ นะครับ โอเค สมมุติว่าผมต้องการจะ print ค่าอะไรบางอย่าง ผมสามารถ print ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ print value นะครับ value แล้วก็โอเค ตามด้วยนะฮะ key นะครับที่เราต้องการจะแสดงผลนะครับผม ซึ่ง key ก็คือ title นะฮะนี่ key ก็คือ title ทำการ save นะโอเค ผมจะกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อไปอีกหน้าหนึ่งแล้วมาดูกันว่าเราจะได้ผลลัพธ์นะครับ ตรงนี้ออกมาเป็นอะไรเห็นไหมครับ hello world นะครับ ซึ่งผมสามารถเอา value ตรงนี้นะครับ value ตรงนี้มาแทนที่ตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ value แล้วก็ title ใช่ไหมนี่เห็นไหมครับปึ๊บนี่ hello world นะครับ การส่งค่ากลับก็ทำแบบเดิมนะครับ เหมือนกับการใช้งาน route แบบปกติเลย ซึ่งตรงนี้จำได้ไหมครับ เราเพิ่ม method อะไรเข้ามา then นะครับ แล้วก็ print จะ print จะทำอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถรับค่านะครับที่ส่งมาจากตัวที่เป็น main.dart ได้แล้วนะฮะ